สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับจะเป็นสูตรปักหลักสิบบนแบบสองตัว ซึ่งเป็นสูตรใหม่เดินนี้ที่ผมจะมาคำนวณ ไว้ชมกัน สำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามกันนะครับผม ก็จะเป็นแนวทาง งวดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ครับ อ่าผมทำ สถิติย้อนหลังไว้เริ่มตั้งแต่งวดที่ออก เก้าศูนย์เจ็ด ครับซึ่งในงวดแรกนะครับ ผลคำนวณย้อนหลังที่ทำได้นะครับอันนี้ผม ย้อนให้ดูนะครับในงวดแรกได้หกกับศูนย์นะครับ เลขที่ออกนะครับคือ เก้าศูนย์เจ็ด นะครับ ในสองตัวนี้นะครับมันจะมาที่หลักสิบบนเท่านั้นครับ อ่าซึ่งสถิติสูตรอันนี้นะครับอ่าเดินมาแล้ว แปดงวดนะครับแปดงวดติดนะครับ ในงวดแรกนะครับได้หกศูนย์ ศูนย์เข้าที่หลักสิบครับ อ่าจะมีมาที่หลักสิบบนนั่นเองครับ ในงวดที่สองครับได้ตัวเดิมคือหกกับศูนย์นะครับซึ่งในงวดที่สองครับ ตัวเลขนะครับมีมาครบสองตัวท้ายนะครับนี่ นะครับออกศูนย์หกนะครับงวดนั้นนะครับถ้าจะเก้าศูนย์เจ็ดนะครับออกเก้าศูนย์หก ก็มีมาครบสองตัวท้ายนะครับ นี่ครับศูนย์เข้าที่หลักสิบถูกเป็นสองงวดต่อมา ในงวดที่สาม นะครับ ได้หนึ่งกับห้านะครับได้หนึ่งกับห้าครับ อ่าผลที่ออกคือศูนย์หนึ่งเก้าตัวที่เข้าตัวนี้ตัวแรกคือเลขหนึ่ง มันเข้าที่หลักสิบครับ นี่เห็นไหมครับซึ่งจะมีมาอย่างนี้ที่หลักสิบเท่านั้นครับ ต่อมาครับในงวดที่สี่นะครับจะได้ศูนย์กับสี่นะครับศูนย์กับสี่ตัวที่เข้าตัวแรกครับคือเลขศูนย์ มันเข้าที่หลักสิบครับ อ่าสี่งวดติด ต่อมาครับงวดที่ห้าครับได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับออกสองเจ็ดสองนะครับ ตัวที่เข้าตัวนี้ตัวแรกครับคือเลขเจ็ดครับเข้าที่หลักสิบครับ ถูกเป็นห้างวดครับ ต่อมาครับงวดที่หกครับ ได้สามกับเจ็ดครับออกแปดเจ็ดสองตัวที่เข้าตัวที่สองคือเลขเจ็ดครับเข้าที่หลักสิบครับ ถูกอีกแล้วนะครับหกงวดนะครับ ต่อมางวดที่เจ็ดครับงวดที่เจ็ดได้ศูนย์สี่ครับเลขที่ออกคือหกศูนย์ห้านะครับตัวที่เข้าตัวแรกคือเลขศูนย์มันเข้าที่หลักสิบครับ ถูกอีกแล้วนะครับ เจ็ดงวด ต่อมา งวดที่แปดนะครับ ได้เก้ากับสามครับออกห้าสามศูนย์นะครับ สามเข้าที่หลักสิบครับซึ่งก็ยังมีมาอยู่ที่หลักสิบบนนั่นครับอ่าเห็นไหมครับเป็นสูตรเดินดีที่ยังไม่พลาดเลยนะครับซึ่งในงวดแรกครับผมก็จะมาลงไว้ชมกันเป็นงวดแรกนะครับ อ่า ส่วนวิธีการคำนวณอ่าสำหรับท่านที่อ่าสนใจสูตรนะครับ ปักหลักสิบบนอันนี้นะครับ อ่า ลองคำนวณย้อนหลังดูกันครับว่า ในงวดแรกที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้ได้หกกับศูนย์จริงไหมซึ่งเลขที่ออกในงวดแรกนะครับออกเก้าศูนย์หกนะครับซึ่งผม เริ่มที่งวดนี้นะครับเก้าศูนย์เจ็ด นะครับ อ่าทีนี้ท่านผู้ชม ลองบวกดูกันครับวิธีการคำนวณใช้หลักแสนบวกหลักสิบบน สองครั้งครับหลักสิบล่างสองครั้งครับ บวกด้วยเลขคงที่คือแปดนั่นครับศูนย์บวกด้วยสี่เป็นสี่ สี่บวกสี่เท่าแปด แปดบวกด้วยแปดคงที่เท่าสิบหกครับนับเพิ่มไปสี่แต้มก็เป็นศูนย์ถูกไหมครับซึ่งในงวดแรกครับได้ตัวเด่น สิบบนคือหกกับศูนย์ เลขที่ออก นะครับ เก้าศูนย์เจ็ด ออกเก้าศูนย์เจ็ด ศูนย์เข้าที่หลักสิบเห็นไหมครับซึ่งมันจะได้อย่างนี้นะครับเป็นสูตรเด่นหลักสิบบนสองตัวเดินดีที่ยังไม่พลาดเลยนะครับอ่ะซึ่งในงวดแรกนะครับ นะครับในงวดที่สองกับในงวดที่สองที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้นะครับ สถิติย้อนหลังที่ทำได้คือหกกับศูนย์นะครับอ่าได้หกศูนย์จริงไหมใช้หลัก วิธีการคำนวณครับใช้หลักแสนหลักสิบบนสองครั้งหลักสิบล่างสองครั้งบวกด้วย แปดคงที่ครับ ศูนย์บวกด้วยศูนย์บวกด้วยแปดเป็นแปดบวกด้วยแปดคงที่สิบหกครับ นับไปสี่แต้มเป็นศูนย์ก็จะได้หกกับศูนย์ครับ เลขที่ออกคือ เก้าศูนย์หก ตัวที่เข้าคือตัวนี้ เลขศูนย์นะครับเข้าหลักสิบ ถูกไปสองงวดครับ ต่อมาครับงวดที่สาม ในงวดที่สามครับได้หนึ่งกับห้าจริงไหมออกศูนย์หนึ่งเก้าครับซึ่งอ่าที่ผมทำสถิติย้อนหลังไว้ได้หนึ่งกับห้าในงวดที่สามครับ วิธีการคำนวณใช้หลักแสนหลัก สิบบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งบวกด้วยแปดคงที่เก้าบวกด้วยศูนย์เป็นสี่อ่าบวกด้วยสี่เท่าสิบสามบวกด้วยแปดคงที่ยี่สิบเอ็ดครับก็จะได้หนึ่ง กับห้านั่นเองนะครับ เลขที่ออกคือศูนย์หนึ่งเก้า ในงวดที่สามออกออกศูนย์หนึ่งเก้าครับตัวที่เข้าตัวแรกครับคือเลขหนึ่งเข้าหลักสิบ อ่ะเห็นไหมครับ เป็นสูตรเด่นหลักสิบบนเดินดีที่ยังไม่พลาดเลยนะครับ ในงวดที่สามครับ ได้ศูนย์สี่จริงไหมออกเก้าศูนย์สามครับ ในงวดที่สี่ครับออกเก้าศูนย์สาม ศูนย์เข้าที่หลักสิบครับ ใช้หลัก แสนหลักสิบบนสองครั้งสิบล่างสองครั้งบวกด้วยแปดคงที่ครับแปดบวกด้วยสองเท่าสิบ สิบบวกด้วยสองสิบสองบวกด้วยแปดคงที่เท่ากับยี่สิบก็จะได้ศูนย์กับสี่นั่นเองครับในงวดที่สี่ครับเลขที่ออกคือเก้าศูนย์สาม เห็นไหมครับซึ่งจะตรงตามที่เราคำนวณออกมาได้นะครับมันจะมีมาที่หลักสิบเท่านั้นครับ สี่งวดติดต่อมานะครับในงวดที่ห้าครับซึ่งในงวดที่ห้านะครับผมทำสถิติย้อนหลังได้คือเจ็ดกับหนึ่งจริงไหมก็ท่านผู้ชมที่สนใจสูตรอันนี้ สามารถที่ คำนวณดูกันได้นะครับวิธีการคำนวณสูตรใช้หลัก แสนหลักสิบบนสิบล่างสองครั้ง บวกด้วยแปดคงที่หนึ่งบวกด้วยศูนย์เป็นหนึ่ง หนึ่งบวกแปด เก้า เก้าบวกด้วยแปดคงที่สิบเจ็ด นับเพิ่มไปสี่แต้มเป็นหนึ่งถูกไหมครับ ก็จะเป็นเจ็ดกับหนึ่งซึ่งเป็นเลข ปักหลักสิบ ที่จะได้นะในงวดที่ห้าผลที่ออกคือสองเจ็ดสองนะครับเลขออกสองเจ็ดสองครับตัวที่เข้าตัวแรกครับคือเลขเจ็ดมาที่หลักสิบนะครับก็ถูกอีกแล้วห้างวดติด เป็นสูตรคำนวณย้อนหลังที่ผม ทำให้ดูนะครับ ซึ่งมันจะมาที่หลักสิบนะครับ ต่อมาครับงวดต่อมาก็จะเป็นงวดที่หกถูกไหมครับในงวดที่หกครับได้สามกับเจ็ดจริงไหมทีนี้ท่านผู้ชมลองคำนวณ ย้อนหลังดูกันครับในงวดที่เจ็ดครับในงวดที่หกนะครับ ใช้หลัก แสนหลักสิบบนสองครั้งหลักสิบล่างสองครั้งบวกด้วยเลขคงที่คือแปด หนึ่งบวกสี่เท่ากับห้า ห้าบวกด้วยแปด สิบสาม ก็จะได้สามกับเจ็ดถูกไหมครับนี่ ได้สาม เจ็ดครับเลขที่ออกคือ แปดเจ็ดสอง ตัวที่เข้าตัวนี้ตัวที่สองครับเข้าที่หลักสิบ ถูกเป็นหกงวดครับต่อมางวดที่เจ็ดครับในงวดที่เจ็ดที่ผมทำ ย้อนหลังได้คือศูนย์กับสี่จริงไหมในงวดที่ ในงวดที่เจ็ดออกหกศูนย์ห้าครับ ทีนี้ท่านผู้ชมลองคำนวณดูกันครับว่าได้ ศูนย์กับสี่จริงไหมในงวดที่เจ็ดครับ ใช้หลักแสนหลักสิบบนสองครั้งหลักสิบล่างสองครั้งบวกด้วยแปดคงที่ครับ สองบวกด้วยสี่เท่ากับหก หกบวกด้วยหกเท่ากับสิบสองบวกด้วยแปดคงที่เท่ากับยี่สิบก็จะเป็นศูนย์กับสี่ครับ เลขที่ออกนะครับ ถัดจากแปดเจ็ดสองคือหกศูนย์ห้าครับ ผลที่ออกคือหกศูนย์ห้า ก็ยังมีมาอยู่ที่หลักสิบนั่นเองครับ ถูกเป็นเจ็ดงวดครับ ต่อมางวดที่แปดครับงวดที่แปด งวดล่าสุดนะครับออกห้าสามศูนย์ศูนย์นี้ทำได้เก้ากับสามนะครับทีนี้ท่านผู้ชมลองคำนวณ ย้อนหลังดูกันครับว่าได้เก้ากับสามจริงไหมในงวดที่แปดนะครับงวดที่ผ่านมาออกห้าสามศูนย์นะครับ ย้ำนะครับว่าเป็นสูตรใหม่เดินดีที่ผม มาย้อนหลังให้ดูนะครับเพื่อที่ท่านผู้ชมจะได้ทราบนะครับว่าสูตรเดินมากี่งวดแล้วนะครับเป็นสูตรที่ยังไม่พลาดนะครับซึ่งจะมีมาที่หลักสิบนะครับ วิธีการคำนวณสูตรหลักสิบใช้หลักแสนหลักสิบบนหลักสิบล่างบวกด้วยแปดคงที่เก้าบวกด้วย สองเท่ากับสิบเอ็ด สิบเก้า นับไปสี่แต้มเป็นสาม เก้า สาม ผลที่ออกคือห้า สามศูนย์ ได้เก้ากับสาม สามเข้าที่หลักสิบครับ ถูกอีกแล้วนะครับเป็นแปดงวดครับ แปดงวดติดงวดที่เก้านะครับงวดที่เก้าเราก็จะมาลุ้นกันต่อกับสำหรับสูตรเดินดีอันนี้นะครับในงวดนี้ครับเราก็มาอ่าลองคำนวณดูกันครับว่า เลขเด่นสิบบนในงวดนี้จะเป็นเลขตัวไหนจากสูตรเดินดีอันนี้นะครับที่เดินมาแล้วแปดงวดติดครับ วิธีการคำนวณสูตรหลักสิบบนนะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตรหลักสิบบนนะก็ อ่ะ ลองคำนวณดูกันได้เลยครับใช้หลักแสนหลักสิบบน สิบล่างสองครั้ง บวกด้วยเลขคงที่คือแปด หนึ่งบวกด้วยหกเท่าเจ็ด เจ็ดบวกด้วยสองเท่าเก้า เก้าบวกด้วยแปดคงที่เท่าสิบเจ็ด นับเพิ่มเป็นสี่แต้มกลับเป็นหนึ่งอ่า ในงวดนี้นะครับ อ่าความน่าจะเป็นนะครับเลขเด่นหลักสิบบนนะครับ คือเจ็ดกับหนึ่งนะครับได้เจ็ดกับหนึ่งครับจะมีมาอีกไหม ท่านผู้ชมลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ อ่าได้เจ็ดกับหนึ่งนะครับ อ่าถ้าไม่ชอบสูตรที่ได้เจ็ดกับหนึ่งหลักสิบในงวดนี้ผ่านไปได้เลยนะครับ ซึ่งอันนี้ผมย้อนให้ดูนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเป็นแนวทาง งวดประจำวันที่สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับ อ่าก็คือในงวดนี้นะครับก็ ต้องอ่ะรอลุ้นดูกันครับว่าสูตรจะเดินต่ออีกไหมในงวดนี้นะครับ เลขเด่นสิบบนที่ได้นะครับ คือสองตัวนี้นะครับ คือเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งครับ ซึ่งเป็นเลขคี่ครับสองตัวนี้ที่ได้นะครับหนึ่งกับเจ็ด เจ็ดกับหนึ่งนะครับเป็นเลขคี่ทั้งสองตัวเลยนะครับ อ่าซึ่งเป็นสูตร เด่นสิบบนแบบคู่คี่นั่นเองครับในงวดนี้นะครับ ผลคำนวณที่ได้คือเลขคี่ครับก็คือเจ็ดกับหนึ่งนั่นเองครับ เลขคี่ก็จะมีห้าตัวครับก็จะมีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับจากสูตรที่เราคำนวณออกมาได้คือเจ็ดกับหนึ่งซึ่งจะมีเลขคี่คือเจ็ดกับหนึ่งนะครับ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเราย้อนมาเทียบกับสูตร เด่นบนนะครับ สูตรเด่นบนก็มีหลายสูตรที่มันเข้านะครับต่อเนื่องก็จะเป็นสูตรนี้นะครับ ที่ยังมีมาอยู่หนึ่งตัวนะครับก็จะมีบางงวดนะครับที่มันมาได้ถึงสองตัวนะครับ ก็จะมีในงวดนี้นะครับงวดที่ออกแปดเจ็ดสองสูตรนี้ได้เจ็ดกับแปดครับ ออกแปดเจ็ดสองนะครับก็มีมาถึงสองตัวเลยนะครับ งวดที่แล้วนะครับ ได้สองกับสามก็เข้าอีกแล้วนะครับในงวดนี้นะครับได้หกกับเจ็ดครับหกกับเจ็ดเป็นเลขที่เด่นทั้งสองตัวเลยนะครับแต่ถ้าเราจะเอาตัวที่มันชนกันหลายสูตรซึ่งจะเห็นได้ว่ามันจะชนกันที่เลขเจ็ดนั่นเองครับซึ่งเป็นเลขที่ชนกันอยู่หลายสูตรนั่นเองครับถ้าเราย้อนไปเทียบกันหลายสูตรที่ลงไว้ให้ก่อนหน้านี้นะครับ ต่อมาครับสูตรต่อมานะครับสูตร สูตรเด่นสิบ หน่วยบนนะครับสูตรนี้นะครับซึ่งสูตรนี้ครับมันมันมาได้ทุกหลักนะครับแต่สูตรนี้มันชอบมาระหว่างสิบหน่วยบนนะครับก็จะมีงวดที่เข้าหลักร้อยนะครับจะมีบางงวดนะครับเท่านั้นที่เข้าหลักร้อยนะครับ สูตรนี้ได้หกอ่าเก้าศูนย์หนึ่งสองครับผลที่ออกคือห้าสามศูนย์นะครับ สูตรกลับมาเดินต่อได้สองงวดติดครับ อ่าหลังจากที่สูตรเข้านะครับติดต่อกันอ่า ยี่สิบเจ็ดงวดครับสูตรนี้เข้าติดต่อกันยี่สิบเจ็ดงวดครับหลุดงวดเดียวครับคืองวดที่ยี่สิบแปด ซึ่งงวดที่ยี่สิบแปดงวดนั้นหลุดนะครับก็กลับมาเข้านะครับในงวดที่ยี่สิบเก้า สามสิบนะครับงวดนี้เป็นงวดที่สามสิบเอ็ดครับ ผลคำนวณที่ได้คือสี่ ห้า หก เจ็ดครับสี่ ห้า หก เจ็ดครับถ้าเราเทียบกันอีกนะครับก็จะชนที่เลขเจ็ดครับเห็นไหมครับมีเจ็ดมีหกซึ่งสี่ก็เด่นนะครับห้าก็ดีนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นในงวดนี้นะครับเลขเด่นบนสี่ตัวนะครับ มันน่าจะติดอยู่ในนี้นะครับ เลขสามตัวบนในงวดนี้ครับ ครับสี่ ห้า หก เจ็ดนะครับ คาดว่าอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับในงวดนี้คือสี่ ห้า หก เจ็ดครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับมันเคยมีมาครบสามตัวด้วยครับจะมีงวดนี้ ที่ออกศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับสูตรนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งสองนะครับซึ่งงวดนั้นเลขเลขเรียงครับ นะครับศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมเทียบให้ดูเป็นแนวทางสำหรับท่านที่สนใจตัวเลขนะครับ อ่าต่อมาครับสูตรนี้นะครับสูตรทุกสูตรมันมีเข้าและมีหลุดนะครับ สูตรนี้ก็เช่นกันครับเคยหลุดนะครับและก็เคยเข้านะครับสูตรนี้เคยเข้าติดต่อกันหลายงวดเลยครับก็จะมีแค่งวดนี้ที่หลุดงวดนั้นได้สามสี่ออกเก้าอ่าหกศูนย์ห้า ต่อมานะครับงวดต่อมาออก ห้าสามศูนย์ก็กลับมาเดินต่อ สูตรนี้นะครับชอบมาที่สิบหน่วยบนนะครับชอบมาสิบหน่วยบนเองครับ ศูนย์ หนึ่งนะครับศูนย์เข้าที่หลักหน่วยครับในงวดนี้ได้หกกับเจ็ดครับก็ชนที่หก กับเจ็ดอีกแล้วนะครับนี่ นะครับ ก็เป็นเลขที่น่าลุ้นนะครับหกกับเจ็ดในงวดนี้นะครับ ก็อันนี้ผมเทียบให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับก็ สูตรเด่นบนก็มีหลายสูตรด้วยกันเลยนะครับก็เลือกเอาสูตรที่เราชอบ นะครับ และในคลิปนี้เป็นสูตร ปักหลักสิบบน มาฝาก ให้พิจารณาดูกันนะครับ ในงวดนี้ครับเลขเด่นสิบบนคือเลขคี่ที่ได้นะครับคือเจ็ดกับหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นสิบบนงวดนี้เด่น เลขที่เด่นคือเลขคี่นะครับ อ่าเด่นที่เลขคี่คือเจ็ดกับหนึ่งนั่นเองครับ ถ้าเจ็ดมาที่หลักสิบก็น่าจะมา คู่กับ ศูนย์ หนึ่ง เก้านะครับ ก็จะเป็นหนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า หนึ่ง สี่ อ่ะจะประมาณนี้นะครับ อ่านี่คือเลขเด่นสิบบนนะครับที่ได้ครับจากสูตรเดินดีนะครับ เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับผม ถ้าถูกใจสูตรอันนี้แคปไว้เลยครับแคปสูตรไว้ได้เลยนะครับถ้าสูตรเข้าเราสามารถที่นำไปคำนวณต่อได้เลยนะครับผม อ่ะ สุดท้ายนี้ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าขอบคุณสวัสดีครับ